ไหว โอ้ย ไม่หลอดไม่หลอด ค่อยๆค่อยๆ อย่า มันลื่นเลยบัง เจ็บไหมอ่ะเจ็บตรงไหนเปล่า
บอกเลยว่ากลางมือให้ว่า
นั่นแหละคนขายาวมันกลางแป๊บเดียวเราไม่ทันกลางทีล้มแล้ว โว้
ต้องแยกลงผมกลางเลย
นั่นแหละ เราไม่ทันกลางที่ล่ะ อย่าเสียดายพวกนั้นมาไม่ถึง
ได้เลยบังกล้องมาผม
นะลากล้อไปแบบนั้นนะ นั่นขนาดเบรกแล้วนะ ว่าขนาดเบรกแล้วนะ
ขนาดไหลค่อยๆไหลนะ